กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้
หนึ่งสองสาม เธอจะฮืดฮืดทำไมนะ
กินข้าวหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
กินข้าวหรือยัง
เธอจะฮืดฮืดทำไม
กินข้าวก่อน พักเที่ยงกินข้าวก่อน
แม่แม่ กินข้าวแม่สวัสดีค่ะ
อ๋อวันนั้นที่ไปใช่ไหม
น่ารักไหมขอจับขาหน่อย
นี่ไงใส่ลายเสือ
ไอ้ไอ้เจ้านี่ขอที่อาจารย์
ลายเสือดาว
ซื้อของ
ไม่ใช่เหรอ
มีคนซื้อของกินได้ทุกวัน
มีผัดซีอิ๊วด้วยนะคะ
เออกินข้าว
โอปอว่าไง
ไปกินข้าวแล้วเดี๋ยว
โอปอ แม่ชอบแม่ชอบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าว เหมือนหมอบี เหมือนหมอบวมมากกว่า มีชัยหลายแอดแหลม แอดแหลมเออ แอดแหลมก็ยังเห็นมีชัยมาตอแหลเมื่อเช้านะครับ เจ้าของเขาบอกว่ากินข้าวไปแล้วแต่ว่ามันมาขอข้าวอีกก็เลยแบบ ก็เลยไม่ได้ให้แล้ว แมวส้มไปไหนแล้วก็ไม่รู้น้อง หมอบวมเองจ้า หันเองหมอบวม หมอบวมโอ้ย
คุณแหลม ถามอะไรหน่อยนะ
ครับ
ที่บอกอาจารย์มีสิบช่องแสดงว่ายังไม่มีใช่ไหม หรือว่า
มีแล้วครับสิบช่อง
แล้วแล้วพี่จะดูได้ยังไงว่ามันมีสิบช่องก็เลยไม่รู้เพราะว่านี่มีอยู่แค่
จึ๊บ จึ๊บ นี่ครับ นี่ครับ
อ๋อแสดงของพี่มีแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้ติดตามนี่ไงครับ
อ๋อ
เรากินข้าวหรือยัง
อ๋อคุณแม่ เราต้องกดติดตามใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
กดยังไงไม่ไม่เข้าใจ กดอย่างนี้ไปเลยเหรอ
ได้เดี๋ยวรอก่อน
คือเป็นคนไม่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 รู้เรื่องโซเชียลเลย
อ๋อ
ไม่รู้อะไรเลยอ๋อก็กดอย่างอ๋อไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้อ๋อขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ลองกดไล่ไล่ได้เลย
อ๋อถ้าเกิดมีเรียกก็แล้วก็กดไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ครับ อาจารย์ไปข้างนอกแล้ว โอ้ย เฮ้ยผมต้องออกไปทำธุระว่ะ ผมว่าผมจะต้อง ฮึบ โอ้ย หมอบวม หมอบวมเดี๋ยวพาบูพาดูลองทานนะครับ นี่เนี่ยตอนเที่ยงเขาก็จะมานั่งกินข้าวกันนะครับผมก็จะมีหลายๆท่านนะที่มาร่วมลงทานกันนะครับเอาอาหารเอาของกินนะครับมาร่วมเป็นโรงทานกันนะครับให้คนที่เขามีโอกาสได้มาหาอาจารย์อ่ะมีข้าวทานนะครับผมมาฟรีนะไม่ต้องพกเงินมาก็ได้นะครับ ค่าใช้จ่ายต่างๆนะ ไม่เราไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเราไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะมาได้เลยมาฟังธรรมกันนะครับธรรมะของพระองค์ของพระพุทธเจ้าของเรานะครับเป็นของฟรีนะฟังธรรมได้ฟรี แต่ถ้าใครอยากร่วมลงทานนะมาร่วมกันได้นะครับซื้อคือเอามาเป็นอาหารนะเราไม่ได้เราไม่ได้มีการเก็บเงินเพื่อร่วมลงทานนะครับคนที่จะจะค้าค่าอ่าลงทานต่างๆ ก็คือจะต้องนำมาเป็นอาหารเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ เอ่อ บางคนเนี่ยเอามาเป็น ของคาวนะครับผมก็ได้ของหวานก็ได้เช่นกันนะครับ นี่ครับอืม ของเปรี้ยวก็มีครับผมลองไม่อาบน้ำสักวันหนึ่งนะฮะ
ของเค็มอะคะ
ลองไม่ล้างไข่สักสองวันดูนะฮะ ไข่ไก่ไข่ไก่ ฉันเองจ้า ฉันเอง ขอโทษครับ มาพาทุกคนมาดูหลังบ้านนะฮะ มีคนบอกเปรี้ยวเหม็น นี่โหบรรยากาศดีๆขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ โห นี่ครับแอดมินเรา ขัดเครื่องทองเหลืองนะครับขัดทองเหลือง อืมทองเหลืองพี่ตาสวัสดีครับ
แอดแหลม
ตัดผมเลยวันนั้นตัดผมเลย <laughs> มีคนบอกหน้าเหมือนหมอบี ใช่นี่นี่ไม่ใช่หมอบีครับหมอบวมครับ หมอบวม
แอดหมีเห็นว่ารองเท้าร่วงวันนั้นได้ได้ได้เก็บได้ไหม
ใช่ไปเอามาแล้วครับยืมมอไซค์พี่เขามา อะไรอ่ะ อุ้ยหมวก ใส่แล้วเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดหรือเปล่า เป็นกังฟูแพนด้า ขอโทษครับ อุ้ยนี่ดู ทุกคน บ้านอาจารย์มีเวิ้งไว้ให้นั่งด้วยนี่ชมสระบัวสระโบกครณี อยู่ไหนกันเพิ่งเลื่อนจออยู่หลังบ้านอาจารย์ครับ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่บรรยากาศเราได้ทำอาจารย์เนี่ยได้ทำไอ้นี่ไว้แล้วนะ ที่ที่เดินยื่นยื่นลงไป ในน้ำนะครับผม เหมือนเวลา wakeboard แล้วปิงมันหายปะ
ปีมาหนูจะได้โดดเลย
นี่ อาทิตย์หน้าเจอกันจะโดดลงน้ำเลย <laughs> เตรียมชุดมาเปลี่ยนด้วยนะฮะ
ย่าจะลงตอน
แม้เราจะมีห้องอาบน้ำแต่เราไม่มีชุดให้เปลี่ยนเด้อ เออวิวสวยมากเลยเอาไว้นั่งปฏิบัติได้เลยเนี่ยเอาแบบไอ้นี่นะกลางคืนเนาะกลางคืนเราเอากลดมาตะเอากลดมากางอย่างเงี้ยหรือเอาเต็นท์มากางก็ได้นั่งสมาธิได้เลยตรงนี้นะครับเอาอาสนะมาตั้ง
ไม่นึกว่าจะลง
โอ้ยตรงนี้ตากแดดเดี๋ยวมือถือเดี๋ยวมือถือเอ้า เดี๋ยวมือถือจะ นี่ครับขอโทษทีต้องหลบร่มก่อนเพราะว่า เดี๋ยวมือถือมันร้อนเกินไปนะครับ
ว่าอย่างนั้นเลย
อ่ะดูสาบกธรณี อืม ปิ่งมันจะไม่รู้ไปเกาะอะไรเกาะแสงเอา กินเลยครับ
เขารอทุเรียนไม่กินข้าว
อ่า
เห็นเขานั่งเห็นเขานั่งแกะทุเรียนแล้วสวยน่ากิน
เออลมดีนะแล้วดูดูไปมองไปเนี่ยมองไปไกลๆเห็นปะเห็นปะ แบบว่า มันมันคือสระบัวทุกคน มันเวลี่กูดนะบรรยากาศดีๆ
ตั้งเป็น
อ้าวเอาเรือขึ้นแล้วเนี่ย
อยู่ข้างบ้านจะขาย
เอาเรือขึ้นตากแดดก่อนนะครับ
อืม
นี่ฮะเรือที่คว่ำอยู่เรียกว่าเรืออันนี้เรือร้อยหรือเรือห้าสิบปีไม่รู้
ราคาใส่ไม่ได้ปีนี้กินค่ะ
มันร้อยแล้วค่ะ ห้าสิบคงไม่ได้แล้ว
<laughs>
แล้วอีกลำมีคนพายยังคะน่ะ
ไม่ทราบครับ
อยู่ตรงนั้น
ขอให้อาจารย์และกลุ่มมีอนาคตงดงามจนบัดนี้ดูดีมากสาธุ
ถ่ายรูปกับอาจารย์ไหมมาจะถ่าย
จะไปนั่งยันค่ำเลยพี่บีมาได้เลยฮะมา วันที่สิ้นเดือนอยากให้อาจารย์พานั่งสมถะ น่าจะไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะนะเดี๋ยวต้องลองดูนะฮะ ผมก็บอกไม่ได้นะนี่อาจารย์ยืน โอปอ สาบัวที่เป็นของอาจารย์ใช่ครับ อันนี้เป็นโซนที่เราซื้อมานะ
วิวนี่ดีนี่
เจ้าของเขาน่ารักมากนะครับ อันแหลมปีนต้นไม้หน่อยค่ะ โอ้ยสรรหาให้ผมไปปีน เดี๋ยวก็ลงเรือบ้างเดี๋ยวก็ว่ายน้ำบ้างเดี๋ยวก็ปีนต้นไม้บ้าง เอ๊ะผมเป็นตัวอะไรเนาะ ชื่อปอเหมือนกันนะ <laughs> เหรอ แอดมิน ใช่ขนุนบ้านอาจารย์หรือเปล่าใช่ครับ ทั้งสระเลยเหรอใช่ไม่ได้มันไม่ได้ไปถึงสุดหน้าถึงสุดนู่นนะมันจะมีเขตอยู่ก็คือตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงตรงนู้นนู่นไปจนถึงท้ายสระนะครับท้ายบ่อ มันจะเป็นคือมันเป็นที่ที่ตาบอดนะครับผม ที่อาจารย์ซื้อมา มันไม่มีทางเข้ามันไม่มีทางออกที่เป็นทางสาธารณะ
เดินดีก็ดี ร่มดี
เจ้าของเขาก็น่ารักมากนะครับขายแบบ คือให้ด้วยความศรัทธาเลยอ่ะขายให้แบบ ขายให้แบบศรัทธาเลยอ่ะอืมเพราะที่ดินตรงนี้ราคาแพง นะครับแต่เขาเป็น เอฟ ซี อาจารย์เขาเลยให้ราคาที่แบบเป็นมิตรเป็นมิตรมาก ทำตื่นทำคาเฟ่ ต้นไม้นี้ไหมคะที่แม่ปีนใช่จ้าถูกต้อง
น้องเขาไม่ไหวคนนั้น
อ่ะ
อยากเห็นอยากได้พระ
อยากได้พระของ
อ๋อจะไปอยุธยา
นั่นน่ะคือ
อาจจะวัดเสนาสนะไม่มีนะ
ผมไม่รู้ว่าอะไร
อยุธยาไม่รู้ชื่อวัดอะไร
ใช่
ใช่น่าจะใช่อันนั้นแหละเพราะเขาเป็นวัดหลวง
เป็นวัดหลวงครับเป็นวัดหลวง
ก็จะมีพระประธานองค์เนี้ยเลยแบบนี้
พระประธานเป็น
แล้วก็มีให้เช่าด้วยอาจารย์ก็เช่าจากวัดนั้นแหละ
แต่ตอนไปคราวที่เราไม่มีเลยสิขอให้มีนะ เป็นวัดเงียบๆมากเลย
วัดเดียวกันไหมอ่ะ
เงียบแถวแถวโซน
มีลิงขึ้นต้นไม้
มันใกล้โรงเรียนอะไรสักอย่าง
บ้านหลังสามสิบล้านยังสู้บ้านอาจารย์เบียร์ไม่ได้เลย
ใกล้โรงเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าอาจารย์ที่โรงเรียนอ่ะ
ไม่แน่นะ
แม่ก็หู
ผมเคยปีนต้นไม้ตอนเด็กๆใช่ครับ
ถ้ามันชอบ
ผมก็เคยปีนครับ
เพราะเขาชอบพระ
และเห็นแล้วอยากได้ไปหมด
ถ้าเราใช้ชีวิตทางโลก และทางธรรมไปด้วยกันจะเข้าถึงโสดาบันได้ไหมฮะได้
อยากได้ทุกองค์เลยใช่ไหม
ขึ้นอยู่กับความเพียรของเรา ทำได้สิ มีแต่พระอรหันต์เท่านั้นแหละที่ต้องบวช เพราะว่าอรหัตผลเนี่ยมัน มันสว่างเกินไปแบบ ฆราวาสศีลของฆราวาสเอาไม่อยู่นะครับศีลแปดเอาไม่อยู่ต้องศีลสองร้อยกว่าข้อเท่านั้นแหละสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
พี่อีกคนนึงที่คนที่แต่งหน้าศพ แต่คนนี้ตัดผมน่ารักมาก หมดกันหมดเลยพี่อุตส่าห์ชมว่าตัดผมน่ารักมากเราก็หาวก็หืม
เอาน้ำไหม
ที่นี่เขาพูดอย่างนี้เพราะอะไร
ทำไมเหรอ
ไม่อยากออกกล้องใช่บอกว่าตัดผมน่ารักมากก็หาวเลย
อ๋อ หาว หาวเป็นดาวเป็นเดือน
ตื่นเช้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นอนดึกตื่นเช้าทุกวันเลยแล้วก็ดึกทุกวัน
เมื่อวานตอนไลฟ์สดตอนเช้ายังไม่ได้ถ่าย ใช่ไหม
ตัด
เมื่อวานตอนเช้ายังผมยาวอยู่ครับ <laughs> ตัดเสร็จไลฟ์เสร็จแล้วก็ไปตัด
มันร้อนด้วยอะเนาะ
<laughs> ใช่
มันร้อนมากเลย
ไปเที่ยวบ้านเลย
เรือนคุณอ้นอะไรนั้น
อ๋อเออบ้านของเอ่อร้านเขาไม่ใช่ร้านเขาชื่อคุณเขาชื่อคุณอ้นโฮมสเตย์ครับ
รีสอร์ท คุณอ้น
บ้านอ้นบ้านอ้นโฮมสเตย์ ใช่ที่สมุทรสงครามไปได้ดีดีมากเลยบรรยากาศดีอยู่
ร้อนแบบนี้ไหมหรือว่า ลมน่าจะดีถ้าเป็น
ใช่แล้วอยู่ติดคลองครับเป็นคลองเลยแบบโลหรือมีเรือวิ่งผ่านไปผ่านมาด้วย อืมแต่เขา
อยู่สมุทรสงคราม
สมุทรสงครามครับแต่ว่าเขารับเขารับเอ่อหัวละหัวละพันแปดคนขึ้นไปเขารับได้ใช่เขารับแปดถึงสิบห้าคน
ขั้นต่ำแปดคน ขั้นต่ำแปด
ใช่เขาก็จะเตรียมอาหงอาหารอะไรพวกเนี้ยครับโฮมสเตย์
ได้ได้ไปกินข้าวเขาด้วย
ใช่อาหารอร่อยอาหารอร่อยครับ
ใช่พี่แหลมผู้จัดการเลย
ไม่ทำหรอกครับ <laughs> ไม่ทำหรอกยุ่งยากอืมอันนี้เป็นสถานปฏิบัติธรรม
พี่แหลมบอกว่าพี่แหลม ไม่พี่แหลมบอกว่าเรากล้องมาแล้วพี่แหลมบอกว่าดูแลแค่คนสองคน
<laughs> เดี๋ยวทุกคนจะหาว่าผมคุยกับใครนะฮะคุยกับ
เขาอยากรู้ว่าคุยกับใคร
<laughs>
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะต้องออกไปข้างนอกนะฮะคิดว่าน่าจะลงไลฟ์ก่อนแล้วเดี๋ยวบ่ายโมงกลับมาดีกว่า อืม ใช่ ไปแล้ว เดี๋ยวอนุโมทนากับทุกคนนะครับผมผ่าน ดูตรงนี้ไปก่อนแล้วก็ ผมจะลงไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวตอนเที่ยงผมมาใหม่ มันไม่มีใครดูกล้องเดี๋ยวผมต้องออกไปทำธุระข้างนอกก็เลย เจอกันอีกทีบ่ายโมงนะครับตอนอาจารย์ ไอ้นี่ตอน